นี่เขาถามสั้นๆนะครับ เพราะว่าพญานาคมีจริงหรือไม่
โคตรพ่อโคตรแม่ของไม่โตมึงมาถามหาอะไร พระพุทธเจ้าทุกองค์ปฏิเสธพญานาคแล้วก็มีแต่พวกตาบอดคนนั้นน่ะ มาหลับตาถาม ทีนี้เวลาตอบมันลืมตาตอบมันก็เข้ากันไม่ได้สิ พระพุทธเจ้าลืมตา ว่า มาถามสี่ยืมห้า ก็ถูกอย่างคนตาบอดเขาก็บอกเขาตาบอดใช่ไหม คนตาดีทั้งโลกเขาก็ไม่ปฏิเสธแต่เขาตาบอดเขาก็บอกเขาตาบอดก็ยอมรับให้เขาตามส่วนทำไมว่าอะไรล่ะ พอพูดถึงเรื่องพญานาคนี่ก็ หลวงพ่อผางสำคัญอยู่นะ <coughs> กับพวกงูพวกพญานาคนี่แหละ อำนาจวาสนาของคนแล้วที่นี่ก็ <coughs> ไปพักภาวนาอยู่ทางน้ำหนาว นี่แหละที่สำคัญนะ มีหลวงพ่อองค์หนึ่งอยู่ทางด้านโน้นเดินจงกรมอยู่กลางวันนะไม่ใช่กลางคืน หลวงพ่อผางเดินจงกรมอยู่ทางนี้ องค์นั้นเดินอยู่ทางนั้น นี่แหละ งูใหญ่ตัวโอ้ยใหญ่กว่านี้เนี่ย เท่ากับ ต้นมะพร้าว มานี่ก็มายกคอขึ้นอ้าปากใส่หลวงตานี่ ตัวมันใหญ่ขนาดใหญ่กว่านี้อ่ะ ฟังเสียงร้องว่าขึ้นหลวงพ่อนั่นนะ ดังนั้นก็เดินจงกรมอยู่เป็นอะไรวะงูใหญ่ไปเข้ามาจากไหนนี่กำลังจะ งับผมอ้าปากแต่ผมอยู่นี่วะไหนกันท่านก็มาแล้ว <coughs> ท่านก็มาก็เห็นจริงๆแล้ว นี่กลางวันนะ นี่หายก็หายในขณะนั้นเลยล่ะต่อหน้าต่อตานั่นไปยังไงพญานาค มีหรือไม่มีฟังสิ <coughs> ผู้เห็นก็เห็นอยู่อย่างนั้นจะให้ว่าไง ผู้หลับตามก็หลับอยู่งั้น <laughs> แล้วจะให้ว่าไงอีกนี่ก็พอมาก็เห็น โอ้ยมันยกคอขึ้นนู่น มันอ้าปากอย่างนี้เลยตัวเท่า ต้นมะพร้าวเนี่ยตัวยาวนู่นมาขึ้นมา หลวงตานี่ก็เดินกลมๆนี่ตัวแข็งอยู่นี่นะตัวแข็งนี่มันอ้าปากมันไม่ได้เข้ามาใกล้ละ ห่างประมาณสัก วาเศษมันอ้าปากอยู่นี่ ตัวใหญ่ จึงหลวงพ่อผางมาไหนมันอยู่ไหนวะนี่วะพอว่าท่านเดินเข้ามาเลยนะ หลวงพ่อผางไม่มีคำว่าสะทกทานนั่นเห็นไหมล่ะ ไหนวะนี่วะมันก็อ้าปากนั่นแหละทั้งนี้ก็เดินเข้าไปเลยเอามึงจะกินกูเหลือเอาเลยมึงชอบตรงไหนเอาเลยเดินบุกเข้าไปหาเลยเชียวนะมันกำลังอ้าปากอยู่ เอาเข้าไปนั่นเลยเชียวอันนี้พึบเดี๋ยวหายเงียบเลยนั่น ไม่ทราบหายไปไหน นั่นแหละตัวใหญ่ๆหายเดี๋ยวนั่นเลยไปเงียบ มันต้องบอกว่าพญานาคมันมาแกล้งอันนี้เฉย ภาวนามันเมตตาไม่ดีนั่นเห็นไหมล่ะ เทศภาวนา มันไม่ค่อยแผ่เมตตา พญานาคก็มาแกล้งเอาบ้างสินะอย่างนั้นแหละ หลวงพ่อผางเนี่ยตัวใหญ่จริงๆท่านบุกเข้าไปเลยนะที่มันอยู่นั่นน่ะท่านเดินเข้าไปหาเลยนี่ท่านมันมีโสกานเอาเลยว่า แต่เราเอากินเราก็เลยอ้าปากนึกก็เดินเข้าไปหาตรงนั้นหายวุบไปเลยเงียบเลยไม่มี หายหมดทั้งตัวเลย